เนี่ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับ รายการ KNZ TV นะฮะวันนี้จะมาเล่นใน เกม Minecraft 0.16.1 นะฮะวันนี้จะมาช่วยคุณลุงกันนะฮะ ช่วยของแท้ช่วยแบบ ช่วยจริงๆนะเข้าใจไหมว่า ช่วยคุณลุงของแท้คือช่วยคุณลุงจริงๆ ช่วยเพื่อไป ทำงานเกษตร ช่วยเพื่อที่จะไปทำการเกษตร อ่ะแหลกสวยแล้ว เอาคอรีเฟรชไม่ให้แหลกอ่ะโอเคไม่แหลกอ่ะ ถ้ามันแหลกยังไงก็ทนดูไปนิดนึง นี่นะเข้ามาในบ้านเรา แต่ก็ refresh stick โอเค เป็นบ้านที่น่ารักมาก คือไม่ได้จะมาจองบ้านนี้หรอก จะไปจองบ้านเองไง เขาบอกว่าได้ข่าวว่าในนี้มันมีของอะไร โอ้ย โกหกกันชัดๆ เราลองไปดูในลานอิฐนะนี่ว่ามันจะมีของ โอ้โหแป๊บเดียวหิวแล้ว แต่ เราก็ต้องไม่วิ่งเลย ไม่วิ่งมันก็หิวนี่ไง ไม่มีอะไรเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาปิดประตูทุกหลัง เราต้อง อยู่ในบ้านนี้อยู่ในบ้านที่มี NPC มันจะดีมาก นี่นะมันอยู่ในที่ เฮ้ย NPC หายไปไหนหมดวะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะ เมื่อกี้หายไปไหนแล้ว หลบเข้าบ้านไปแล้วมั้งป่านนี้ เราก็ต้องมานั่งทำฟาร์มให้กับคุณลุงอีกแล้ว น่าสมเพชจริงน่าจะอยู่ในบ้านนี้มั้ง ไม่มีใครอยู่เลยสักคน อย่าบอกนะว่าเมืองอาถรรพ์ เรามาผิดเมืองหรือเปล่าเนี่ย นี่มันเมืองอาถรรพ์นี่หว่า ไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่งเลย เมืองอาถรรพ์ชัดๆ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร ตรงไหนอะ เสียงทุบประตูชัดเจน เหมือนว่าจะอยู่ตรงนั้นนะ ไม่มีอะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ ทุบ3ที อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย นั่นไง โอ้ my god skeleton แกทำร้ายข้า เจ้านี้ ไม่ดีเลย ข้ายิ่งเลื่อนช้าอยู่ด้วย ตาย skeleton ชั่ว skeleton ชั่ว แกต้องตาย สเกล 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 นั่นแหละ ตายซะ สเกลผู้รอบรู้ โอ้ไม่ สเกล สเกลยอมแพ้ สเกล นี่มันอะไรกันเนี่ย เราลองมองตา เอนเดอร์ มอง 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 นั่นไง วับ โอ้ย อะไรของมันกันนักหนาวเนี่ย โอ้โห โอ้โห สเกลครับ ใจเย็นใช่ไหมครับ โอ้โห นี่มันสิ่งสงครามรบชัดๆ โห สเกลครับ ไม่ทราบว่าเป็นนักธนูหรือไง ถึงได้ยินแม่ขนาด ไม่อยู่อะ สเกลบ้า ยังจะเดินตามอีก นี้วิ่งหนี นั่นไง ตามมาด้วย เอ้ย ดีจังตามมา โอ้ ไม่ปิดประตูเหรอครับ โอ้โห เข้ามา2ตัว ดีนะ จะได้วิ่ง นั่นไง ตาย จบเกมดีกว่า